จานนี้อร่อยมากเลย
ที่รักแม่คุณโอนเงินให้ฉัน20,000อ่ะฉันรับไว้ได้ไหมอ่ะ
อืม รับสิรับไว้เลย
มันจะดีเหรอ
ดี แม่ครับถ้าผมไม่ได้แอบเอามือถือของเมียผมเนี่ยมาเล่นเกมแล้วก็ผมคงไม่รู้นะครับว่าแม่แอบโอนเงินให้กับเมียผมอ่ะ <laughs> ขอบคุณสำหรับ20,000นะครับ
เฮ้ยโอโซนมึงก็มีครอบครัวแล้วอะทำไมยังขอตังค์พ่อแม่อยู่วะภาระพ่อแม่ชัดเลย
พอได้แล้วรีบกินข้าวไปเลย กับข้าวอร่อยมากเลยนะ
แต่งงานแล้วแต่ยังขอเงินพ่อแม่อยู่อีกไม่รู้สึกอายบ้างเหรอ เฮ้ยโอโซน ถ้าให้กูพูดนะเว้ยมึงลองไปคุยกับบ้านแฟนอีกทีไหม ทำไมต้องให้ค่าสินสอดเยอะขนาดนั้นด้วยวะ ตอนนั้นที่กูแต่งงานอ่ะกูให้แค่80,000เองสุดท้ายก็ได้แต่งอยู่ดี
จริงๆพ่อตากูก็บอกนะว่าไม่ต้องให้ค่าสินสอดเยอะอะให้พอเป็นพิธี แต่กูอยากให้เองอะ แล้วมึงก็ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าสินสอดกูเลยนะเพราะยังไงเดี๋ยวกูก็ต้องไปขอพ่อแม่เพิ่มอยู่ดียังไงอนาคตเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาพ่อแม่อยู่ดีว่ะ ฮัลโหลแม่ครับคืนนี้โอโซนอยากกินหมูตุ๋น ส่วนลูกสะใภ้ก็อยากกินกุ้งเผาครับ เฮ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยโอโซน มึงสองคนก็แต่งงานกันแล้วอะทำไมต้องให้แม่ทำกับข้าวให้กินด้วยวะ
เอาก็ปกติเนี่ยทำงานก็เลิกทุ่มหนึ่งแล้วคิดซะว่ากลับไปเนี่ยก็ได้กินข้าวพร้อมกันไง
แล้วเดือนหนึ่งอะ มึงให้เงินพ่อกับแม่ใช้เท่าไหร่วะ
ก็ไม่ได้ให้นะแค่กูกลับไปเนี่ยเขาเห็นหน้ากูเขาก็มีความสุขแล้ว
เป็นไงไหวไหม อ้าวโอโซน นี่รถมึงเหรอ มึงยังผ่อนบ้านอยู่ไม่ใช่เหรอวะทำไมไปซื้อรถใหม่แพงๆมาขับอีกแล้ววะ
พอดีว่าพ่อแม่กูกลัวว่ากูจะผ่อนบ้านไม่ไหวอ่ะท่านก็เลยแนะนำให้กูวางเงินดาวน์เยอะๆตอนนี้บ้านกูเนี่ยก็เหลืออีกไม่กี่เดือนละ ก็เลยมีกำลังซื้อรถคันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวยังไงกูรีบไปรับเมียก่อนนะเว้ยเจอกันเจอกัน
สงสารพ่อแม่โอโซนนะเธอ มีลูกชายใช้เงินเก่งมากเลยอะ
ตักไฟ คือจริงๆแล้วเมื่อกี้โอโซนเขาแค่ล้อเล่นกับแม่เฉยๆอะ พอดีว่าฉันท้องพ่อกับแม่โอโซนเขากลัวฉันทำงานหนักอะฉันก็เลยลาออกจากงาน สงสัยแกกลัวฉันไม่มีเงินใช้มั้งก็เลยโอนมาให้เฉยๆอะ
เออตั๊กใกล้คลอดแล้วนี่เมื่อไหร่จะลาคลอดอ่ะ
เออ คือว่าตอนนี้ฉันยังพอทำไหวอยู่อะฉันก็เลยทำไปก่อน
นี่สองผัวเมียรีบย้ายของออกจากบ้านเลยนะฉันไม่ให้เช่าต่อแล้ว
ทำไมล่ะเจ๊
เอ้าก็หล่อนจะคลอดลูกแล้วไม่ใช่เหรอมันก็เหมือนมีคนมาเพิ่มอีกคนนึงสิแล้วเสียงเด็กนะโอ้ยน่ารำคาญฉันปวดหัว นี่จะมีลูกทำไมไม่รู้จักมีบ้านเป็นของตัวเองกันฮะรีบย้ายของออกเลยฉันไม่ให้เช่าต่อแล้ว
คุณนี่เราจะทำยังไงกันดีอะ
คนอะไรก็ไม่รู้ขี้งกชะมัดเลย ถ้าไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็ห้ามมีลูกงั้นเหรอวัยรุ่นสมัยเนี้ยจะมีสักกี่คนเชียวที่สามารถซื้อบ้านได้ด้วยตัวเองอะ
นี่ถ้าพ่อแม่คุณช่วยเราบ้างเนี่ยป่านนี้เราก็คงไม่มาถึงจุดนี้กันหรอก คุณ ฉันคำนวณมาแล้วอะค่าสินสอดเรา80,000แล้วถ้ารวมกับเงินเก็บของเราเนี่ยเราก็จะได้เงินพอที่จะดาวน์รถเลย แบบนี้เวลาคุณออกไปเจอลูกค้าเนี่ยคุณก็จะได้สะดวกขึ้นไง
ยังไงลูกก็ต้องมีเงินเก็บหน่อยนะ เดือนนี้อย่าลืมโอนตังกลับมาด้วยล่ะ
คือ พ่อแม่ผมไม่ค่อยมีเงินนะ อย่าไปกดดันท่านเลยอีกอย่างผมก็มีเงินเก็บไม่กี่หมื่นเอง ผมว่าอย่าเพิ่งซื้อดีกว่า
ถ้าพ่อกับแม่คุณไม่มีเงินเนี่ยแล้วน้องชายของคุณเอาเงินที่ไหนไปซื้อรถล่ะ
ยืนทำอะไรอ่ะรีบขึ้นรถสิ
ไฟ บ้านหลังนั้นที่เราไปดูรอบก่อนเนี่ยราคาลดลงมาอีกแล้วนะแล้วพ่อของฉันก็บอกด้วยว่าจะช่วยออกตังค์ให้150,000แล้วถ้าพ่อกับแม่ของคุณช่วยออกอีก50,000เนี่ยเงินดาวน์บ้านของเราก็จะครบแล้วนะ
น้องผมจะแต่งงานแล้วว่าแฟนมันบอกว่าค่าสินสอดเราไม่ได้แม้แต่บาทเดียว พ่อแม่ผมไม่น่ามีหรอก พ่อกับแม่ผมก็ไม่มีใครช่วยนะทำไมถึงเลี้ยงผมกับน้องชายได้ล่ะ อะไรอะไรก็จะให้พ่อกับแม่ผมช่วยอย่างเดียวเลยแล้วก็หัดช่วยตัวเองบ้างสิ
ไป แล้วอย่างนี้นายไปพบลูกค้าแทนฉันตอนเย็นหน่อยนะ
หัวหน้าครับคือว่าภรรยาของผมเพิ่งคลอดนะครับผมกลัวว่าไม่มีคนดูแล
เดี๋ยวบอกมาสายครับ
อ้าวแต่ภรรยานายก็เพิ่งจะท้องแก่เองไม่ใช่ไงมันจะดีเหรอฮะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวพ่อแม่ผมดูแลเอง
อ๋อดีดีดี
บ้านอื่นทั้งครอบครัวเลี้ยงลูกแต่แฟนของฉัน
ตัก
คนเดียวเลี้ยงทั้งครอบครัว
กินอะไรที่มีประโยชน์หน่อยสิของพวกนี้อย่าไปกินเลย
เราไม่ได้มีเงินขนาดนั้นอะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปฉีดวัคซีนกันแล้วนะบอกแม่คุณให้มาช่วยดูลูกหน่อยสิฉันจะได้ออกไปหางานทำด้วย
คือแม่ผมบอกว่า น้องสะใภ้ก็ท้องเหมือนกันอะ พวกคุณใช่ไหมครับที่เรียกแก๊ปอะ
เอ้าไฟ กูว่าช่วงนี้มันแปลกๆว่ะ หัวหน้าเริ่มมองมึงไม่ดีแล้วนะเว้ย กูได้ข่าวมาว่าเขาจะปลดพนักงานออกด้วย
โอโซนโปรเจกต์รอบนี้ได้ทำได้ดีมากเลยนะเดี๋ยวเย็นนี้ผมโอนโบนัสแบบจัดหนักจัดเต็มให้ได้เลยโอเคไหม
พ่อแกป่วยอะแกเป็นลูกคนโตจะไม่ช่วยเลยเหรอ
นี่ถ้าพ่อแม่คุณช่วยเราบ้างป่านนี้เราก็คงไม่มาถึงจุดนี้
กูไม่คิดเลยว่ะ ว่าจะโดนรถชนอ่ะ เสียค่ารักษาเยอะเลย
อืมเอานะยังไงมันก็ดูแลตัวเองก่อนแล้วกัน เออ มึงเอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะ
เอ้ยโอโซนเฮ้ยไอโอโซน
คุณชอบบอกว่าโอโซนเนี่ยเกาะพ่อแม่กิน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่ของเขาเต็มใจที่จะช่วยลูกต่างหาก แต่คุณน่ะเอาแต่พึ่งพาตัวเอง เพราะว่าไม่มีใครให้พึ่งพาไง พ่อแม่ของคุณเนี่ยนอกจากไม่ช่วยแล้วเนี่ยก็ยังมีแต่ขอขอขอ เราเองก็ลำบากเหมือนกันนะ
ก็ถ้าผมไม่ให้อ่ะ ผมก็กลายเป็นลูกอกตัญญูสิ
แล้วเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือล่ะ เขาเคยช่วยเราบ้างไหม มีแต่บอกให้เราเนี่ยหาวิธีเองหาทางออกเอาเอง คนที่มีพ่อแม่คอยช่วยเดินเนี่ย เดินไปไหนเขาก็ไม่สะดุด ส่วนคนที่ไม่มีพ่อแม่คอยช่วยเดินเนี่ย ก็ต้องสะดุดตลอดทางแบบนี้แหละ ถ้าไม่มีเงินช่วยเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะพึ่งพาอย่างอื่นได้บ้าง แต่นี่อะไรอ่ะ ไม่มีเลยสักอย่าง
ผมขอโทษนะ อนาคตอ่ะ ผมจะไม่ให้ลูกเราเหมือนเราสองคนแน่นอน เรามาเริ่มใหม่กันนะ มาเป็นพ่อแม่ที่ลูกพึ่งพาได้กันเถอะ